สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับโฟกนะครับที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์ประจำสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะพี่หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเอง วันนี้โฟกมีรถขายดีประจำเพชรยนต์มานำเสนอเลย กับเจ้าตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด เป็นตัว Hybrid Entry นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะพี่ ราคาตั้งขายของน้องนะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะใครสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะพี่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะพี่นะ ตัวด้านหน้าไฟคู่หน้าของเขานะคะ จะมาเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ ตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะ กระจังหน้าของเขานะคะดูสวยมากๆ เป็นโฉมใหม่แล้วเรียบร้อยจ้ะ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าแบบนี้ พร้อมกับมีสีน้ำเงินเนาะพี่เนาะล้อมรอบโลโก้นะคะ แสดงได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริดแน่นอนจ้ะ ชอบกระจังหน้าของเขามากเลยนะพี่นะ กระจังหน้าของเขากับไฟด้านหน้าดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะพี่นะ แล้วก็ดูตัวเส้นนะคะพี่ตัวรถนะชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะคะ รับประกันได้เลยว่ารถคันนี้นะคะพี่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนจ้ะทางร้านเรานะฮะไม่รับซื้อแน่นอนนะคะพี่นะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะพี่เพราะว่าร้านของเราติดอยู่กับถนนใหญ่เลยนะฮะมามาดูในส่วนของล้อค่ะจะได้เป็นล้อแม็กแบบนี้นะ ตัวยางเป็นยางปี ยี่สิบสี่ แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับ ตัวล้อแม็กนะล้อแม็กขอบ สิบหก แบบนี้นะคะพี่นะ ตัวสัญลักษณ์ไฮบริดแบบนี้ยังอยู่ครบเป็นสีโครเมียมแบบนี้ มาดูในส่วนของกระจกค่ะพี่จะเป็นกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะพี่มีไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้ ไฟเลี้ยวตรงแก้มกระจกมาให้นะ สวยมากๆนะครับ ตรงด้ามจับของเขานะพี่เป็นสีโครเมียมแบบนี้ตัดกับสีขาวสวยมากๆ ตรงโลโก้พี่เห็นไหมคะตรงกระจกมีโลโก้โตโยต้าแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับนะดูตัวแผงประตูค่ะพี่เห็นไหมคะว่าไม่มีร่องรอยการขีดการข่วนเนาะหรือว่าร่องรอยชำรุดเลยนะจ๊ะถือว่าสวยเลยนะพี่นะ <coughs> ตัวนงตัวน็อตของเขาค่ะพี่ดูได้เลยไร้การขยับนะครับ ตรงทางขึ้นทางลงของเขานะไม่มีร่องรอยอะไรทั้งนั้นนะสีขาวนะคะพี่ถ้าทำสีมาจะเห็นได้ชัดเลยนะคะเพราะว่าสีขาวถ้าทำสีมาจะท่านจะเป็นเหลืองๆเลยนะ นะฮะตัวเลขเพจเครื่องยังอยู่ครบหมดนะจ๊ะมั่นใจได้เลยของแท้แน่นอนนะครับคอนโซลด้านหน้านะพี่นะเป็นคอนโซลหน้าสีดำแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเห็นมีฝุ่นเห็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ต้องตกใจนะครับอ่าก่อนทำการส่งมอบเนาะเราจะทำการล้างทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยคันนี้เป็นรถพึ่งลงนะจ๊ะ ภายในนะคะจะได้เป็นเบาะหนังมาแล้วเรียบร้อย ส่วนของเบาะหนังนะคะพี่ดูได้เลยไม่มีการชำรุดอะไรทั้งนั้นเบาะตึงๆแบบนี้เลยนะคะพี่นะมีฝุ่นมีอะไรไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าเป็นรถพึ่งลงยังไม่ได้ทำการเก็บงานหรือว่าทำการล้างนั่นเองนะครับเหมือนคันนี้จะเป็นสีขาวมุกด้วยไหมนะ อ่าใช่ทุกคนเป็นสีขาวมุกนะฮะต้องขออภัยด้วย สีขาวมุกสวยนะพี่นะ <coughs> แผงประตูครับพี่ เห็นไหมครับสะอาดแบบนี้เลยนะ ไม่มีชำรุดจ้า ตัวนงตัวน็อตนะคะ ดูได้เลยไร้การขยับทางนั้นนะ ทางขึ้นทางลงของเขาก็สะอาดเช่นเดียวกันนะครับ ภายในนะพี่นะถือว่านั่งได้กว้างขวางมากๆนะครับ ตัวบงตัวเบาะก็ตึงๆแบบนี้ไม่มีย่นไม่มีอะไรทางนั้นนะ ไม่มีการขาดนะครับพี่นะ มีในส่วนของกระเป๋าจิงโจ้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวยางอย่างที่โฟกแจ้งไปเลยนะครับ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวล้อแม็กนะคะก็จะเป็นขอบ สิบหก นั่นเองนะจ๊ะ ถือว่าสวยมากๆนะสำหรับคันนี้นะคะพี่กะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้น หมื่น เท่านั้นเองนะจ๊ะ สวยจริงๆ ไฟด้านท้ายของเขานะคะ จะมาเป็นแบบไฟท้าย แอล อี ดี เรียบร้อยนะจ๊ะ มาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าตรงนี้ก็ยังอยู่ครบนะจ๊ะ Corolla Altis ก็ยังอยู่ครบนะฮะ ยืนยันได้เลยเป็นตัวไฮบริดแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์ทุกตัวยังอยู่ครบอยู่นะจ๊ะ มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะ สวยนะพี่นะคันนี้ นะคะ สวยจริงๆ คันนี้มีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้ว สอง จุด มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะ ตัวเส้นไล่ฝ้ามีมาให้พร้อมนะครับ ขออนุญาตเปิดด้านในสักครู่นะ มาเลยครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านในนะพี่นะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะครับ เก็บได้กว้างขวางเช่นเคยจ้ะพี่เนาะข้อดีของ Toyota นะคะพี่นะเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ ดูตรงอ่าตัวรางน้ำได้เลยครับพี่เห็นไหมครับ ไม่มีการทำสีแน่นอนนะพี่นะ ซื้อรถกับเราอุ่นใจไปแน่นอนนะครับ ว่าไม่มีการทำสีก็ไม่ชนหนักพลิกคว่ำแบบนี้เราไม่มีแน่นอนจากทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับ ตัวนงตัวน็อตอยู่ครบแบบนี้เลยรางนงรางน้ำอยู่ครบแบบนี้เลยนะจ๊ะด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้พร้อมกล้องถอยหลังมีมาให้อีกนะคะพี่นะกะราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เป็น หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดด้วยนะครับ สวยจริงๆนะพี่สำหรับคันนี้นะ ใครชอบมาจัดมาโดนได้นะคะพี่ตัว Toyota Altis นะคะเรามีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะพี่ยันไปตัวท็อปสุดเราก็มีเช่นเดียวกันแทบจะมีทุกสีเลยนะคะพี่นะที่ทางเพชรยนต์เรามีมานะครับ อ่ามาดูตัวล้อครับพี่เห็นไหมคะล้อนะครับตัวล้อแม็กของเขาไม่มีการเฉี่ยวการชนกับขอบฟุตบาทแน่นอนนะครับตัวยางเป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะจ๊ะ เปลี่ยนมาให้ใหม่อีกเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะพี่นะตรงแผงประตูพี่เห็นไหมคะไม่มีร่องรอยการขีดข่วนหรือว่าร่องรอยชำรุดเลยนะครับได้ไปใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยนะจ๊ะตัวน็อตของเขานะทุกอย่างยังอยู่ครบสภาพปกติอยู่นะคะพี่ ได้ไปสวยแบบนี้ตัวเบาะค่ะพี่เบาะตึงๆนะฮะไม่มีย่นเลยนะจ๊ะด้านหลังเหมือนจะมีแอร์มาให้ไหมนะอ่ามีแอร์มาด้วยนะคะถ้าโฟจำนี่ด้านหลังมีแอร์มาให้เราเรียบร้อยนะคะพี่นะถือว่านั่งได้สบายอยู่โฟกสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆนะคะโฟกเป็นคนเอารถคันนี้มาเองมาจอดที่สาขานะเพิ่งเอามาลงจากเพิ่งเอามาลงเลยนะจ๊ะ น้ำจับเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะสวยตัดกับตัวรถได้ดีเลยนะครับมาพร้อมกับสัญลักษณ์โตโยต้าตรงกระจกแบบนี้มั่นใจได้เลยว่าเป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะฮะมา แผงประตูเห็นไหมคะพี่ สวยๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยชำรุดเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้าง ภายในนะเป็นเบาะหนัง เหมือนที่โฟกแจ้งไปเนาะเหมือนเบาะด้านหน้า เบาะคู่หน้านะรองรับสรีระได้ดีมากๆนะครับพี่นะ เหมือนเขาออกแบบมารองรับสรีระได้ดี ตัวเบาะก็ตึงๆแบบนี้เลย ไม่มีย่นนะครับพี่นะ สบายใจได้แน่นอนนะครับ ขออนุญาตด้านในนะครับ มาเลยเรามาดูในส่วนของหน้าจออ่าตัวนี้กันบ้างนะครับพี่นะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะวิทยุได้จ้ะรองรับแผ่น ซี ดี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมาในส่วนของแอร์แอร์อัตโนมัติเช่นเดียวกันนะฮะแอร์อัตโนมัติเกียร์อัตโนมัตินะครับเบรกมือจะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะถือว่าเลิศเลยนะครับนะ มีที่วางแก้วมาให้สองใบนะครับ ที่เก็บสัมภาระที่เก็บสัมภาระมาแบบเล็กๆน้อยๆนะคะพี่ตัวด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าตรงนี้เหมือนจะแบบ เป็นหนังๆกึ่งหนังนิดนึงอ่ะพี่แต่ว่าสวยจริงๆนะครับคันนี้นะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพิ่มเสียงเบาเสียงรับสายวางสายผ่านในนี้ได้เลยนะคะพี่ตัวไฟ ไฟติดทุกจุดนะจ๊ะบอกเลยไฟติดทุกจุดนะตรงนี้ก็มีกระจกมาให้กระจกมาพร้อมกับไฟแบบนี้เลยนะฮะกระจกมาพร้อมกับไฟแบบนี้เลยนะคะเปิดส่องสว่างเปิดแบบตรวจสอบความเรียบร้อยนะฮะมาดูในส่วนของฝั่งด้านบนเพดานนะฮะไม่มีรอยยงรอยยันอะไรทั้งนั้นนะครับพี่นะได้ไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ และสำหรับพี่ท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถนะ สามารถเข้ามาได้เลย ที่รถจะจอดอยู่ที่สาขาเพชรยนต์สาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเองนะคะพี่ถ้าใครมาไม่ถูกหรือว่ายังไง สามารถติดต่อทางหาโฟกได้เลยที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า ช่องทางการติดต่อรายละเอียดทุกอย่างนะคะจะอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะ หรือว่าโทรมาก็ได้นะคะพี่เดี๋ยวโฟกส่งเป็นตัว location ให้ หรือว่าอยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับตัวรถ สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะคะพี่นะนะอ่ะเรามาขอทิ้งท้ายนะคะพี่กับเจ้าตัว Toyota New Altis หนึ่งจุดแปด เป็นตัว Hybrid นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะพี่ ราคาตั้งขายคันนี้ย้ำกันอีกรอบ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ลองเข้ามาคุยกันได้นะพี่นะยังไง